สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ วัดภูมินทร์นะครับ สำหรับใครที่จะมาวัดภูมินทร์นี่ทางนี้ วัดอยู่ด้านหลังครับ ที่จอดรถจะอยู่ด้าน ทางนี้ครับหลังรถรางเนี่ย มีที่จอดรถตรงข้ามกับวัด เดี๋ยววันนี้เราจะพาเดิน ชมนะ ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ลาน จะพาเดินชมด้านในนะครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะพาเดินชมรอบๆ ไม่หนาวนะครับวันนี้ อุณหภูมิก็ อยู่ ประมาณ 20 หน่อยๆ ไม่หนาวมาก เราถ่ายแบบเรียวๆเลยนะ เข้าได้หลายด้าน ด้านหน้าทางนี้ก็เข้าได้นะครับ ทางนี้ก็เข้าได้ ตรงนี้มีที่ให้นั่ง แต่แดดร้อนนิดนึง ใครจะมาไหว้นี่ก็ต้องแต่งกายเรียบร้อยนะครับ ซื้อธูปเทียนทางนี้ก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมเดินไปด้านหน้ามา อันนี้จะเป็นด้านหลัง ร้านธูปเทียน ภาพในรูปวาด เป็นด้านหลัง ตรงนี้ก็สแกนได้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ สแกน เอาดอกไม้ เอาดอกไม้ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปไหว้ด้านบน ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ พื้นร้อนถอดรองเท้าด้านบนได้ นี่ไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่ ได้มาแล้ว ภาพฝาผนังนะครับ จะพาชมรอบๆ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมครอปออกได้ <laughs> หลังที่เราได้ชมด้านในไปแล้วนะครับ เราจะเดิน รอบ ด้านข้างอีกรอบทางนี้นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมี ทางนี้ก็จะมี วัตถุมงคล ทางด้านหลังนะครับ หลังพระอุโบสถนะครับ มีวัตถุมงคลแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี จุดเทียน ของที่ระลึก มีเยอะอยู่ ตรงนี้ก็มี ตะเกียง จุดเทียนรอบ อันนี้ถวายสังฆทานตรงนี้ได้นะ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นด้านนู้น ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นด้านซ้ายของ พระอุโบสถ ตรงนี้ก็จะมี ของเก่าต่างๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เป็นเครื่อง ของเก่าเก็บโบราณ มีตุ๊กตารูปสัตว์ มี กล่องยาสูบดินโบราณ ของเก่า อันนี้กระต่ายขูดมะพร้าวนะ กระต่ายขูดมะพร้าว ก็จะมีเครื่องครามพวก ถ้วยเบญจรงค์ ยุค ร.5 เลยนะ ของเก่า เก็บไว้อย่างดี บางอันก็มีแตกบ้างนะ กล่อง บางอย่างก็เป็นทำจากไม้ งานแกะสลักโบราณ นี่มีเตารีดโบราณ เตารีดโบราณ เอาถ่านใส่เข้าไป อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เลยนะครับ ถ่ายให้ดู ตรงนี้ก็จะเขียนเกี่ยวกับประวัติวัดนะครับ วัดภูมินทร์คือชื่อเดิมคือพรหมมินทร์ เป็นวัดหลวง ถูกสร้างโดยเจ้าเจตสบุตรพรหมมินทร์ สร้างเมื่อนครนนท์เมื่อปี 2139 นะครับ ในสมัยพระนเรศวรในยุคกรุงศรี ก็อ่านตามนี้คร่าวๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปให้คุณดูกันเรื่อยๆ นะครับ ไปแล้วนะครับ บาย